แน็กกี้ part ก่อนเนี่ยไอคลิปที่แล้วเนี่ยแน็กกี้ เราไม่ได้อันดับหนึ่งโว้ย อ่าเล่นสามรอบไม่ได้อันดับหนึ่ง เราต้องที่หนึ่งสิคลิปนี้ไม่ยอมไว้นะคลิปนี้เราไม่ยอมใช่ไหมนะ
อืมโรตีอร่อยมาก
กิโลตีอีกแล้วเออเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่ลงนี่เลย
มึงอะไรจะฆ่ากู
ยังไงเราก็ต้องได้ที่หนึ่งฉะนั้นลงตรงนี้เลย ไม่เก็บปืนเร็วเร็วเร็วเก็บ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 เสียดายนะมันไม่มีใครลงเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> นึกว่าจะตายกันทั้งคู่ซะแล้วดิเกาะนี่ไม่มีใครลงเลย ไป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 เถอะไปเถอะเอ้ยเกาะสามสวย
เดี๋ยว
เฮ้ยเจอรถอ่ะแน็กเจอรถอ่ะเจอรถอ่ะเอาป่ะเอารถป่ะ
เออ
เฮ้ยคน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  เฮ้ยเอาปืนใหม่ไปดีกว่าปืนใหม่ยิงดีกว่า เฮ้ยบอทเนี่ยว่ะ
มีคูณสี่ปะคูณสี่อยากได้สโคป
ดูสิไม่ ตอนก่อนลอยฟ้าเจอคูณสี่แน็กไม่เอาอ่ะ
ก็ก็กูไม่รู้ว่ากูจะก็กูไม่มีอ่ะกูไม่มีกูไม่ได้เหมือนมึงอ่ะ
<laughs> อะไรวะ
กูไม่ได้
ว่าว่าว่าขับรถเดียวขับรถหรือขับฮอฮอไปไหนฮอระเบิดล่ะระเบิดแล้วเหรอ
หอตุ่มทิ้งแล้วนี่เลย
มามามาขึ้นขึ้นขึ้น
นี่ออปติมัสพราม
กดกระโดดหนึ่งทีจะเกิดอะไรขึ้น กระโดดไม่ได้เอ้ยได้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 กระโดด กระโดดสิกระโดดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เกิดอะไรขึ้น ไม่เกิดอะไรขึ้นไม่กระโดดแล้วไม่ปลิวออกรถด้วยเอ้าทางลาดทางเนินไม่เป็นไรสักอย่างเฮ้ยแน็กแน็กไอ้แน็ก เพื่อ
อะไรวะออปติมัสพรามไม่เห็นไม่เห็นแปลงร่างแล้วก็เดินในน้ำเลย
นี่มันเกมอะไรล่ะเกม Transformer อะฮะ
เอาผมเหรอกูนึกว่าออปติมัสพราม เออนี่ลองคัดใหม่เลยดีกว่าลองคัด เดี๋ยวลองคัดใหม่เลยดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาอ่ะเอาเลย
โอ้ย
ไปเลย
โอ้ย
ไปเลยกัดมันกัดมันเอามัน อ่ะอ่ะ เฮ้ยแน็กเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน็อกล่ะ
อ๋อ ช่วยช่วย
เอา เอาทำไมน็อกวะ
มันมันมีมันมีใครไม่รู้ ในบ้านมันเปิดน้อยหนามา
เอามีมีคนปาระเบิดมาเหรอ
ห่วยเมื่อกี้แน่เลยวะ
ดีก็วูบอ่ะอะอยู่ดีก็วูบเลยอะแน็ก
ก็ก็เมื่อกี้ไงกูวูบไปแล้วรอบนึงอะ
แล้วตอนนี้เราจะเดินไปไหนแน็ก เราจะเดินไปไหนเนี่ยเดินเข้าวงดิ เดินมั่วตอนเนี้ย
ทางที่ดีที่สุดคือทางตรง ก็
เดี๋ยวเอาเอาเอาสเก็ตบอร์ดขึ้นเนินเนี่ยนะ
ชายในหน้ากากขาว กูเลี้ยวกลางอากาศได้ด้วย
เอาไหมอ่ะคลิปนี้ได้ที่หนึ่งตัดจบเลยเอาไหมอ่ะ
เลิกลาตะวันหน้านี่ ทำไงดีวะ
ว้ายเออไปลงเนี่ยแหละลงเนี่ยแหละเห็นคนละเห็นคนละ ไปขึ้นห้องขึ้นห้อง
รถถังรถถัง
เออรถถังรถถังเดี๋ยว เดี๋ยวรถถังยิงเราเหรอ
ยิงมันแม่งเลยสัตว์
โอเคยิงยิงยิงโอ้ยแน่แน่ ไอ้แน่
กูโดดเลย
ไอ้แน่ โดนอะไรเราโดนอะไรเราโดนอะไร ไอ้ ไอ้แน่เราจะตายกันหมด เอาไอ้แน่ไม่
หมาปักกัดกู
เอ้ยใครใส่สโคปนี้ให้กูวะ ไม่เอา เอาละแน่มาช่วยแล้ว ต้องได้ที่หนึ่งสิไม่ได้ที่หนึ่งต้องเล่นอีกรอบเล่นอีกรอบก็ต้องตัดยาวอีกไหม เออแน่มาช่วยแล้วชุบชุบชุบ
กำลังชุบ กดเลยกดเลยกดเลย
กดเลยกดแล้วกดกดแล้วเอากดอยู่เมื่อกี้ <laughs> อะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยมามาไอ้มา ไอ้มา ไอ้หมาเวนเอ้ย
บนสองบนขวา เขาสอง
เอ้ยบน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 เออเออเห็นแล้วเห็นแล้ว
บนขวา เออ
เอองั้นขับรถเลยกันขับรถขึ้นมาเลย ข้างบนใช่ปะอยู่บนใช่ปะ
อยู่ตัวคนเดียวนะอยู่ตัวคนเดียวนะ
เอาก็ไม่ชี้ชุบไปแล้วไม่ใช่เหรอ เอาเมื่อกี้กูกดชุบมึงแล้วไม่ใช่เหรอ
เครื่องบินลำสุดท้ายออกตัวไปแล้ว
เอาเมื่อกี้กดชุบแล้วนะ
ช้าไป แต่ช้าไป
มาดิมา จะสู้รถถังเหรอ
ปุ้มเลยปุ้มเลย
มา
รถ
กระสุนหมดไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาดิเอาไหมอ่ะที่หนึ่งของข้าไว้ มาไหมอ่ะมาไหมอ่ะ สักหน่อยไหมล่ะสักหน่อยไหมล่ะน็อกไปดี
เลย นั่นแหละนั่นแหละ ลงเลย
อ่ารถเหรอจะสู้จะสู้เหรอ รถจะสู้รถถังเหรอ ไม่เป็นไงเอาไหมอ่ะเอาไหมอ่ะสักหน่อยไหมล่ะ <laughs> สักหน่อยไหมอ่ะ บอทแน่เลยตัวเนี้ย มาดิมาดิเอ้ยเอ้ยขับไม่โดนขับไม่โดน
ตัวหนึ่งอยู่บน ตัวหนึ่งก็
โอเคโอเคเสียงแน็กแหลกอ่ะ
เล่นเหี้ยเลยจ้ะ
ตายไปดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เล่น
โอ้ยวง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 
คอยตัวหนึ่ง
หอหอคอยอะโอเคโอเคหอคอยหอคอยเดี๋ยวขับขึ้นไปเลย เฮ้ยเจอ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 นี่นี่บนหอคอยนี่หอไม่หอคอยนี้ใช่ไหมไม่ไม่ใช่บนนู้นนะนึกว่าบนนู้นนึกว่ายิงไม่ได้อะถ้ายิงได้ก็ดีเดี๋ยวกระสุนมันหมดอะ
แล้วป้อมปืนบนหัวมึงไว้ทำไมวะ
เออว่ะเออลืมคิดได้ยังไงถังแรงไม่พอเกิน เออ ฮัลโหลเหลือหนึ่งหนึ่ง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
สองคนสุดท้ายแล้ว
เฮ้ย
เอง ลงมาเลยลงไปยิงเลยมึง
โอเค
นี่สูงกว่า
ไม่ไงอืม
เปลี่ยนปืน ลง
ลงเลยมา
ลง ลง
อ่า
ต้องรถตู้มด้วยรถตู้ม
เอาดิเอารถถังมาไม่มีกระสุน
ยิงรถเลยยิงเลยมึงจะกลัวเฮียอะไร
ก็เอาปืน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูแหลกกูแหลกเฮ้ยแหลกแหลกไอ้อ้าอุ้ยเมื่อกี้แหลกโอ้โอ้ชนะชนะ โคตรทุลักทุเลแน็กพูดเลยสักคำดิ
กูแดกโรตีอยู่
จบคลิป